สวัสดีครับ พบกับตรีนะครับผมจาก Peggo Channel นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำพูดคุยกันในส่วนของตัวเครื่องปรินเตอร์นะครับสำหรับงานสกรีนระบบ Sublimation ก่อนอื่นผมต้องเท้าความก่อนว่าในส่วนของตัวปรินเตอร์ที่เป็นระบบ Sublimation เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแบรนด์หลายค่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Mimaki เอยก็ดีนะครับหรือว่า Roland หรือแบรนด์นำเข้าต่างๆ แต่ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าปรินเตอร์ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับผมในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นปรินเตอร์ของยี่ห้อ Epson นะครับเนื่องด้วยสมรรถนะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่โดดมาเล่นในส่วนของตัวงาน Sublimation ก่อนใครเลย Epson เนี่ยมีการพัฒนาในส่วนของตัวเครื่องปริ้นเนี่ยรุ่นอื่นๆนะครับมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะเป็นในรุ่นของขนาดสัดส่วนแบบ สี่สิบสี่ นิ้ว เรียกได้ว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมสำหรับคนไทยเลยสำหรับปรินเตอร์รุ่นล่าสุดที่ Epson ได้ออกมาในขนาด สี่สิบสี่ นิ้วนั้นครับนั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมปรินเตอร์ Epson รุ่น SureColor เอฟ หกสามสามศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้ว่าเป็นตัวล่าสุดนะครับที่ออกมาสำหรับงานสกรีนระบบ Sublimation ขนาด สี่สิบสี่ นิ้วนะครับด้วยราคาแสนย่อมเยานะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะมาดูกันว่าเจ้าปรินเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียสมรรถนะแบบไหนบ้าง และที่สำคัญราคาคุ้มค่าไหมกับการที่ลงทุนไปในงบ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับปรินเตอร์ Sublimation จาก Epson ในขนาด สี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยออกมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เอส ซี เอฟ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เอฟ หกสองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ตัวล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะครับ เอส ซี เอฟ หกสามสามศูนย์ นั่นเอง ซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงว่าดีไซน์ของการออกแบบมาในแต่ละรุ่นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ใกล้เคียงกันในส่วนของตัวทั้งขนาดหน้ากว้าง รวมไปถึงตัวขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าต่างกันไม่มากนะครับมีความคล้ายคลึงกัน จุดที่ผมมองเห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ จะเป็นในลักษณะของตัวเฉดสีนะครับก็ต้องบอกว่าโทนสีของ body นั้นถูกเปลี่ยนมาจากสีขาวเป็นหลักก็จะเปลี่ยนเป็นโทนสีเทาดำก็น่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันการเลอะประมาณนี้ แต่เท่าที่ผมมองดูโดยรวมเนี่ยใน rate ราคาของตัว สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถ้าถามผมการเปลี่ยนตัว body ยังไม่ถือว่าเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแค่เฉดสีเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของวัสดุนะครับ Epson ก็จะมีการเน้นเหมือนกับรุ่นก่อนๆทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัววัสดุที่มาจากไฟเบอร์เป็นหลัก ผมมองว่าด้วยความที่ body เป็นไฟเบอร์ซะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนด้านบนหรือตรงโครงด้านล่างเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันดูอ่อนแอไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานของเราเนี่ยบางทีในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทำให้เกิดการแตกหักบิ่นร้าวจากการถูกแรงกระแทกโดยที่อาจจะไม่ได้หนักมาก บางทีอาจจะทำให้ตัวงานหรือตัวอุปกรณ์เนี่ยเสียหายหรือทรุดโทรมได้ไวกว่าสำหรับผมราคานี้ถือว่า Epson ควรน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ body ที่มีเป็นโครงเหล็กมากขึ้น แต่สิ่งที่ทดแทนสำหรับในส่วนของตัว Epson เลย นั่นก็คือเรื่องของวัสดุที่เป็นไฟเบอร์ทำให้เกิดน้ำหนักเบา ซึ่งข้อดีในส่วนของการทำให้เกิดน้ำหนักเบาเนี่ยมันมีผลต่อการเคลื่อนย้ายที่สะดวกสบายกว่า แต่ถ้าถามผม ผมมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการวางปรินเตอร์ก็จะเป็นลักษณะของการวางปรินเตอร์แทบจะ standard ในจุดนั้นๆอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่มีการขนย้ายหรือการเคลื่อนย้ายเท่าไหร่ ผมมองว่า Epson ยังด้อยเรื่องนี้อยู่ ต่อมาเรามาดูในส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการพิมพ์นะครับนั่นก็คือหัวพิมพ์นั่นเอง ผมก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีของ Epson นะครับตอนนี้ Epson เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีล่าสุดนั่นก็คือระบบ PrecisionCore จาก Epson นะครับซึ่งเป็นหัวพิมพ์ลิขสิทธิ์เฉพาะเลย สิ่งที่ได้มานะครับด้วยความละเอียดมากสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ บวกไปถึงความเร็วที่มีความเร็วสูงสุดนะครับถึง หกสิบ ตารางเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกเลยว่าสำหรับปรินเตอร์ในขนาด สี่สิบสี่ นิ้ว ถ้าวัดกันนะครับระหว่างปรินเตอร์ตัวนี้นะครับกับแบรนด์อื่นที่มีขนาดไซส์เดียวกัน และใช้หัวพิมพ์ หนึ่ง หัวเหมือนกัน Epson ทำได้ดีกว่าแน่นอน อันนี้ผมมั่นใจ ส่วนตัวผมชอบด้วยเทคโนโลยีหัวพิมพ์ของ Epson ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ แล้วก็มีความทันสมัยกว่าหัวพิมพ์รุ่นอื่นๆ จากปรินเตอร์ค่ายอื่นๆ ผมมองว่าสำหรับหัวพิมพ์ผมให้ผ่าน ผมชอบครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Take Up Roll กัน ส่วนตัวผมชอบนะครับสำหรับ Take Up Roll ของ Epson เพราะว่า Epson เนี่ยมีการทำสาย ยู เอส บี ที่ทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องโดยตรง ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชุด feed ด้านบนกับชุด feed ด้านล่างนะครับเป็นไปอย่างสอดคล้องกัน จะไม่เหมือนกับตัว Take Up ของแบรนด์นำเข้าต่างๆนะครับที่จะมีการหมุนไปเรื่อยๆ จะไม่มีจุดหยุดหลังจากที่เราทำการสตาร์ทไป สิ่งที่สำคัญเลยคือ Take Up Roll ของ Epson ก็จะมีความคงทน แล้วก็มีความเสถียรกว่า Take Up จากแบรนด์อื่นๆ หรือค่ายนำเข้าอื่นๆนั่นเอง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของราคา ซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้แถมมากับตัวเครื่องในราคานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังมองว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ Epson ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท น่าจะมีตัวนี้แถมมาด้วยนะครับ ไม่น่าจะต้องเป็นลักษณะของการซื้อแบบ add-on ในราคาหลักหมื่น ส่วนตัวผมไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่โดยรวมถือว่า Take Up Roll ของ Epson ทำได้ดีกว่าแน่นอน ต่อมาเรามาดูเรื่องถังหมึกกันนะครับ ต้องบอกเลยว่า Epson เนี่ยมีการทำแท้งต่อสีเนี่ยนะครับขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษมามากกว่ารุ่นอื่นๆเลยก็คือว่าหมึกที่ทุกท่านซื้อนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะครับจากเดิม หนึ่ง ลิตร ในราคาที่เท่ากัน นั่นหมายความว่า Epson ให้ราคาพิเศษสำหรับรุ่นใหม่นะครับ ส่วนในรุ่นเก่าเนี่ยก็จะยังเป็นคงสเปคเดิมอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร ซึ่งแน่นอนว่าความคุ้มค่าของตัวรุ่นนี้คุ้มค่ามากกว่าในเรื่องของปริมาณหมึกที่เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยซีซีสำหรับผมถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เรามาดูกันในส่วนของตัวหน้าจอของเครื่องนะครับ อย่างแรกผมต้องขอชมของทาง Epson เลยนะครับว่าสามารถทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของการทำงานตัวนี้ทำให้คนที่ยังไม่ค่อยคล่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะดูแลซ่อมบำรุงรักษาการเบื้องต้นก่อน อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว คิว อาร์ Code ของตัวนี้เลย ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอในส่วนของการ maintenance หรือการดูแลรักษาอุปกรณ์เบื้องต้น เพียงแค่คุณสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์ในการใช้งาน รวมไปถึงวิธีการซ่อมบำรุงดูแลรักษาขั้นต้นด้วยแหมแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยติดนิดนึงนะก็คือในส่วนของตัวภาษาเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษ แต่ผมก็ต้องบอกตามตรงด้วยว่าหลังจากที่ผมมีการดูคร่าวๆแล้วเนี่ยด้วยวิธีการใช้งานนะครับคลิปวิดีโอที่ทาง Epson ทำมาเนี่ยมีความเป็น worldwide ก็คือสามารถที่จะดูรูปแล้วก็สามารถทำตามได้เลยเป็นแบบ step by step เลย ถามผมส่วนตัว ผมว่าดีใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยในส่วนของตัววิธีการสอนหรือรวมไปถึงระบบเมนูภาษาไทยเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดแน่นอนเลยคือเป็นเรื่องของการ warranty หรือประกันนั่นเอง ซึ่งทาง Epson เนี่ยให้ถึง สอง ปีนะครับเป็น สอง ปีที่สามารถรับประกันในทุกชิ้นส่วนเลย ต้องบอกตามตรงเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วน body ภายนอกนะครับหรืออุปกรณ์ภายในไม่ว่าจะเป็นหัวพิมพ์หรือชุด feed ต่างๆ ถ้ามีปัญหาจากการใช้งานจริงทาง Epson ทำการเคลมให้เลย ผมต้องขอชมเลยว่าการรับประกันแบบนี้เป็นการรับประกันที่สำหรับผมผมถือว่าโอเคสำหรับลูกค้านะที่ทำการซื้อของจากทางแบรนด์นั้นๆไป ถือว่าขอชมครับสำหรับการประกันของ Epson สรุปโดยรวมสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ Epson ตัว เอฟ หกสามสามศูนย์ ข้อเสียเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าแหมจริง ๆ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยแถม Take Up Roll ซะหน่อยนะผมว่าจบเลยสวยเลยนะครับแต่ในส่วนของข้อดีถึงแม้ว่าราคาตัวนี้จะสูงกว่าแบรนด์อื่นๆ หรือค่ายอื่นๆ แต่ในส่วนของการประกันผมยอมรับเลยว่า Epson ประกัน สอง ปีทุกชิ้นส่วนเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผมแน่นอนว่าลูกค้าสบายใจกว่าแน่นอนนะครับครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำในส่วนของตัว Epson SureColor เอฟ หกสามสามศูนย์ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานจาก Peggo Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ